มันมีคอมเมนต์หนึ่งมาจากว่านโยบายเดี๋ยวนี้ที่ว่ามันต้องมีเงินออมก่อนถึงจะยื่นสินเชื่อกู้ได้
อือหืออืม
ใช่ไหม แล้วมีคนถามว่าแล้วถ้าเป็นออมทองล่ะจะเทียบเท่ากับออมเงินไหม
อืมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยสมมุติเนาะตัวมีศักยภาพในการยื่นกู้ละส่วนมากการออมเงินหรือออมทองเอาไปโชว์ให้แบงก์ดูเช่นโชว์ส่วนต่างอะไรต่างๆเนาะมันจะเป็น ของในการยื่นกู้ของธุรกิจส่วนตัวมากกว่า ถ้าเกิดคนทำธุรกิจส่วนตัวเนาะจะกู้บ้านในราคา3
อ๋อ
ล้านอ่ะควรจะมีรายได้หมุนเวียนอ่ะมากกว่า150,000 บาทขึ้นไปและต้องจดทะเบียนพาณิชย์การทะเบียนการค้าต่างๆอ่ะ เออมากกว่า2 ปีอันเนี้ยแบงก์จะรับพิจารณาเสียภาษีอะไรให้ตรงด้วยนะแล้วถ้าเกิดสมมุติมีเงินออมใช่ไหมแบงก์อ่ะก็จะพิจารณาในส่วนตรงนี้ด้วยถามว่าออมทองได้ไหมออมทองอ่ะมันก็อาจจะยุ่งยากตรงที่ว่าใบออมทองต้องมี
อืม
เอกสารแสดงต่างๆเกี่ยวกับที่เราออมจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเราได้ไปเอาทองคนอื่นมาไหมถ้าพูดภาษาบ้านๆอะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ
อื ม
การออมทองกับออมเงินสภาพคล่องมันต่างกันเนาะถ้าอย่างเช่นออมเงินน่ะมันก็ต้องออมในบัญชีอะอย่างน้อย6 เดือนเพราะฉะนั้นแบงก์อะจะพิจารณาการออมเงินมากกว่าการออมทองเพราะออมทองอะ มันสามารถเหมือนแบบเมคเอกสารขึ้นมาได้
อ๋อ